อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือคู่มือชีวิต สอง ชุดเลี้ยงลูกต้องปลูกด้วยต้นพระธรรม โดยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ วิธีเลี้ยงลูกให้ถูกทาง วิตามินดีๆที่ควรมีไว้บำรุงความรักในครอบครัว ในครอบครัวมีพระสององค์ คือพระพ่อพระแม่ พ่อแม่นี่เป็นพระของเรา เป็นพระที่นั่งอยู่ในบ้าน เป็นพระที่อยู่ใกล้เราตลอดเวลา เราควรเอาใจใส่ดูแลรักษาให้ท่านสะดวกสบาย เรียกว่าท่านเป็นพระ ท่านเป็นเทวดา เราก็ต้องเคารพต้องบูชา อย่าไปเที่ยวไหว้เทวดาอื่นให้มันยุ่งอยู่เลย พ่อแม่นอกจากหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงดูแล้ว ต้องทำหน้าที่เป็นครูสั่งสอนลูกด้วย พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสไว้ว่า พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกๆ ท่านจึงควรทำหน้าที่ของตนในแง่นี้ไว้เสมอ เด็กคือฐานของชาติบ้านเมือง ถ้าบิดามารดาให้การอบรมแก่เด็กถูกทาง เด็กก็จะเป็นคนดี โตขึ้นจะทำงานเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง เราจะช่วยชาติประเทศให้ก้าวหน้าขึ้น ก็จงช่วยเด็กของท่านให้ก้าวหน้าเถิด เด็กมีนิสัยอ่อนดัดง่าย เว้นไว้แต่ผู้ใหญ่จะทำให้เขาเป็นคนแข็งเสียเท่านั้น การทำให้แข็งก็คือไม่บอกไม่เตือนกันนั่นเอง เมื่อได้บอกได้สอนเรื่องใดแล้ว ถ้าเขายังกระทำผิดอีก ต้องลงโทษกันบ้างด้วยไม้เรียว แต่พึงจำไว้ว่าการเฆี่ยนตีถ้าไม่จำเป็นแล้วขออย่าได้ใช้เป็นอันขาด เพราะการตีบ่อยๆ ทำให้เด็กเคยชิน ด้านไม้ พ่อแม่ต้องใช้ปัญญาสักหน่อยในเวลาจะตีลูก อย่าตีด้วยโทสะเป็นอันขาด พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก ลูกได้อะไรอะไรจากพ่อแม่มากที่สุด ผู้ใดที่กำลังเตรียมเพื่อเป็นพ่อแม่ของคน พึงทำตนให้เป็นพ่อแม่ที่ดี ทำหน้าที่ของตนให้เรียบร้อย ทำตนเป็นเยี่ยงอย่างแก่ลูกจริงๆ จงเลิกการทำตามใจตนเองให้หมด บุตรจะต้องสร้างวิมานน้อยๆไว้ในใจของพ่อแม่ให้ท่านเป็นสุข แม้เราจะเป็นทุกข์จะเดือดร้อนก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เจ้าประคุณทั้งสองนั้นมีความสุข มีความสบาย ถ้าใครทำได้อย่างนี้ก็เรียกว่าทำดีทำชอบ ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกนั้นมีมาก แต่ถ้ามากในทางเสียก็จะเสียหาย นรกของพ่อแม่นั้นอยู่ที่อะไร อยู่ที่ความประพฤติไม่ดีของลูก คนไม่รู้บุญคุณนี้ไม้ลอยน้ำดีกว่า ไม้ลอยน้ำนี่เราเก็บได้ เอาไปผึ่งแดดให้แห้ง ทำฟืนก็ได้ รองเหยียบก็ได้ รองนั่งก็ได้ ทำหมอนหนุนหัวก็ยังได้ มันไม่ทุบหัวเราแน่ มันดี แต่คนอกตัญญู เอาไปไว้ที่ไหนก็เสียหมด คนรักแม่มันเจริญ มันปิดอบาย ปิดทางเสื่อม เพราะเรารักแม่ เราไปกินเหล้าไม่ได้ เราไปเที่ยวกลางคืนไม่ได้ เราไปเล่นการพนันไม่ได้ เราประพฤติสิ่งเหลวไหลไม่ได้ เรารักแม่คิดถึงแม่อยู่ตลอดเวลา จะประพฤติสิ่งเสียหายอันใดอันหนึ่ง ก็คิดถึงแม่ เอาแม่เป็นหลักไว้ในใจ มันก็ไม่ตกอบาย ไม่เป็นคนชั่วร้าย ถ้าสอนผู้อื่นฉันใดพึงทำตนฉันนั้น ผู้ฝึกตนดีแล้วควรฝึกผู้อื่น ได้ยินว่าตนแลฝึกยาก อันความต้องการของเด็กนั้นว่ากันโดยแท้จริงแล้วเป็นความต้องการตามธรรมชาติจริงๆ เขายังไม่มีความต้องการอะไรเกินไปกว่าความต้องการของร่างกาย เว้นแต่ผู้ใหญ่เราจะฝึกเขาให้เป็นคนที่มีความต้องการในสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่านั้น เด็กดีภายในหลังคาบ้านก็จะเป็นเด็กดีที่โรงเรียน เป็นเด็กดีบนถนน เป็นพลเมืองที่ดี เคารพกฎหมายของบ้านเมือง จงศึกษาธรรมดาของเด็กของท่านให้เข้าใจ แล้วท่านหาทางแก้ไขว่าควรทำอย่างไร จึงจะเหมาะสมกับการเป็นอยู่ของเด็กนั้นๆ ก็พอจะพบช่องทางในการที่จะอบรมเด็กของท่านให้เป็นคนดีได้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์